ทำหมดละ
อันนี้คือ
แป้งจี
แป้งจี่ครับ
หัวใจ
กำลัง เอามาจี่ไฟ เพื่อกินกับน้ำยาขนมจีน
น้ำยาขนมจีนเป็นยังไง
ก็ มันเป็นแป้งข้าวเจ้าแป้งที่ทำขนมจีนเนี่ย
แป้งจี่ทำจากแป้งอะไรไหมข้าวเจ้า
แป้งข้าวเจ้าแป้งขนมจีนเนี่ย
อ๋อ เขาเอาข้าวเจ้าไปหมัก แล้วก็มาตำ
เดี๋ยวนี้มันใช้ แป้งถุงแหละ
สมัยก่อนเขาใช้ข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าไป
พ่อพอเจอแมงอีนูน
ไปแช่
เอา แช่น้ำ
แช่หนึ่งอืมแช่วันนึงแช่
แช่วันหนึ่ง
แล้วก็เอามา
ยี่สิบสี่ชั่วโมง อืม แล้วก็มา
หมัก
โม่
หมักไว้ก่อน
อ่า หมักไว้กี่คืน
ประมาณสองคืน
แช่แล้วก็มาหมัก
หมักมันจะหอม
หมักก็คือเอาใส่ในถุงให้น้ำมันหยด
แล้วก็เออแล้วก็เอามาการเป็นแป้งเนี่ย
นี่ก่ะ
แป้งจีกินเนี่ย
โม่ปะ
เออโม่
แป้งจี
เป็น
โม่
กินกับ
การเอา
หินอะ
มันมันกันเละแล้วอะ เป็นการเอา
แป้งจีกินกับอันนี้เหรอ
อ๋อบีบคั้นอ๋อ อืม
การนะจนเป็นเป็นแป้งแล้วก็ไปกองใส่ถุงกอง
อืม อ่าอ่าอ่า สมัยนี้
แล้วก็ตำ
ใกล้สุกแล้ว
ไม่เห็นละ
เอานี้ละ
ไม่มีให้เห็นละ
ใกล้
ตอนผมเด็กๆยังได้เห็นอยู่ การทำแป้ง แป้งหมักเพื่อจะมาทำขนมจีน
มันจะหอมเด้อ่ลาน
นี
เออ
เอาไปใส่อะไรมาใส่
ส่วนหนึ่ง
เม็ด
เด็กๆก็จะเอาแป้งนั้นมา มา มา มาจี่ไฟ
ไม่กินก็เอามา
แป้งขนมจีนเนี่ยนะ มาจี่ไฟ
แป้งที่เขา
ปอนว่ามันกินไม่ได้
ก็จะปั้นเล่นเป็นรูปต่างๆ มาจี่ไฟกินขนมจีน เฮ้ย ไม่ไรครับ ไอ้แก้ม ต้องใช้ไฟอ่อนๆนะ ถ้าไฟแรงมันก็จะไหม้ อ่า อันนี้ อันนี้ก็คือใกล้สุกแล้วล่ะ
ยากกินได้ยัง
อันนี้ไอ้ไอ้ไดโนเสาร์นี่ของอะไร
มันสุกแล้วล่ะ
ไม่บอกอยากวาดเป็นรูป
ฮะ อะไร
มีทั้งควายแล้วก็ไดโนเสาร์
เออ ผัดปนกันนั่นแหละ
อ่ะไม่กิน
อังเปาปั้นเป็นรูปอะไร
ฮอทดอก
โอ้
ปนกันเลย
ไม่มีไอเดียเลย
ผักบุ้งผักบุ้งยอดแลบๆอ่ะ
พ่อควายพ่อคว่ำแล้ว
โอ้ ส่วนน้ำยาขนมจีน วันนี้เป็นวันที่สองแล้วอุ่น
พ่อควายพ่อคว่ำ
จะหมดหม้อแล้วครับ โอ้โห ถ้าใครมาช้าก็ถือว่าอดไป ตอนนี้ญาติพี่น้องแวะเวียนมาขอตักไปคนละถุงสองถุง ตอนนี้เหลือประมาณครึ่งหม้อแล้วครับ
หมดถึงครึ่งแล้ว
เออ ถ้าใครมาช้าก็อดนะ มันไม่ได้มีกันกินกัน บ่อยๆนะ
นั่นเย็น
ฮอทดอกแหลมไหมอ่ะ
เออ
เออว่าเป็นรูปพระจันทร์ดีกว่า
ยังหอมอยู่เลยเนาะ เดี๋ยวตักข้าวร้อนๆราดข้าวหน่อย
บอจะทำเป็นรูปพระจันทร์
หืม
พระจันทร์ครึ่ง
อังเปาทำรูปพระจันทร์ รูปพระจันทร์ยังไงวะ โอ้ ควายของอังเปาจะสุกแล้ว พ่อจะให้อังเปากินควายเพราะว่าจะได้แข็งแรงเหมือนควาย
อ๋อ เอาดูคิ้วดิ
ไม่มีคิ้วเลย
บ้านเป็นรูปอะไร
พระจันทร์
นี่พระจันทร์เหรอเนี่ยโอ้โหพระจันทร์ข้างแรมเหรอ วางลงไป ผมจะได้คำหนึ่งแล้วมั้งเนี่ย เหมือนขนมไอ้นี่ไหมแอนตี้อันไหมอังเปา ที่กินบ่อยๆแพงๆอ่ะแอนตี้อันน่ะ
เออใช่เขาปะ
ไป
เนี่ยมันแบบเดียวกันเลยเนี่ย
กินข้าวก่อนแล้วก็มากินขนม
พิซซ่งพิซซ่าไม่ต้องไปกินเนี่ยของย่าบ้านย่ามีเนี่ย
ปั้น ปั้นเป็นรูปแอนตี้แอนเลย
เออแป้งจี่ขนมจีน มันก็เหมือนพิซซ่านั่นแหละเขาเอาเครื่องมาใส่
ก็เอาเอาฮอทดอกใส่
เออ
เอาหมูใส่
อ๋อดอก
ฮอทดอกก็ซื้อเอาก็
เค เอฟ ซี ปั้นเป็นรูป อะไรดี อ๋อปั้นเป็นรูปค้อน
เด็กจะกินอะไรกันล่ะจะกินไก่กันไหมล่ะซื้อไก่มาทอดให้กิน
โอ้โหมีแป้งจี่รูปสามนิ้วด้วยครับ
อันนี้อังเปากินอันนี้
เฮ้ยพ่ออย่าลงเฟซนะ
ผู้ผลิตผลงาน ผู้ผลิตผลงานชูสามนิ้วนี่คือใคร
อ่ะอ่ะค่ะ
ไอตัวนี้เอง
อย่าลงเฟซนะ
แป้งจี่สามนิ้ว เด็กมันก็คิดได้เนอะ ไหนแป้งจี่นักบินอวกาศไหนดูดิ
นี่
โอ้โห
มันเอามองอัดไม่ใช่เหรอวะ
อืมไง
ตัวนิดเดียวเนี่ยนะ
ได้
เป็นนักบินอวกาศยังไงวะอ๋อใส่ชุด
อย่าแย่งกินนะ
ไม่กินหรอกโหในเต่ากินหางกินหัวไปละ เอาไม่กินควายด้วย
มีก้างป่ะเนี่ยเป็ด
เอานี่ควายเหรอ
อืมควาย
อุ้ยบอกนึกว่านกนะเนี่ย
ดูที่มีก้างไหม
นะ
นึกว่านกมีขาสี่ขา
นั่นแหละควาย อืม มีกับข้าววันนี้ครับ
อันน่ารักไปไหนล่ะ
มีปลาสลิด
มันล่าบ้านมาได้หรอก
มะเขือยาวเผา
แล้วเอาหนมเอาตักลาดไปยังขนมจีนน้ำยาเนี่ย
ปลาสลิดทอด
อันนี้ผัก
เอ่อปลาดุก
อันนี้กวางตุ้ง
ผัดพริกแกงนะครับแล้วก็มีปลาดุกย่าง
เอาสองไม่มีหางแล้ว เอาสองไม่มีหาง
มีน้ำยาขนมจีน กินกับแป้งจี่นะครับ
อันนี้ผัก
อืมอันนี้ก็เป็นผักที่อยู่ในทุ่งนาผักสามเหลี่ยม
ว้าว
จระปัด
เออ เอ๊ะ
เอ้ยข้างในมันเหมือนข้าวหลามเลย
ที่บ้านคุณเรียกผักอะไรสาม
ผักนวม
ผักสามเหลี่ยมเนี่ย
สีเหมือนข้าวหลาม
ผักอะไรนะ
ผักนวม
ผักรวมผักยวม
ผักนวม
ยวม อ๋อ
ไม่ใช่
บ้านหาห้องว่าผัก
จระปัดนั่นแหละ
มันคือควาย
สามเหลี่ยมป่ะ
ไม่รู้อ่ะแม่เขาเรียกนวมนวมนวมอะไรนู่นนะ
พริกหนุ่มนะครับอืมมะเขือ พอจะเท้าต้มกินน้ำพริก
ตูดตูด
อาหารบ้านๆนะครับ
วิถีชาวบ้าน
ก่อนแรกเราจะต้องกินปลา
โอ้
ล้ำขนาด